ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาผัดขิงถั่วเนาะ ยายจิ๋มสิใส่ลูกชิ้นค่ะ กับหมูสับค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว ไปหั่นผักกันซะก่อนค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มใส่พริกแกงเผ็ดค่ะ กับกะทิค่ะพี่น้องค่ะ เด็ดใบบักกูดค่ะ เพื่อที่ไว้ถ้าใส่เนาะ เด็ดใบบักกูดแล้วยายจิ๋มก็สิไปหั่นพริกชี้ฟ้าค่ะ ลวกถั่วซะก่อนค่ะพี่น้อง เพื่อสิบ่ให้ถั่วมันเหี่ยวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ให้มันเหี่ยวมันดำค่ะ แล้วก็เฮาลวกแล้วเฮาก็ไปน็อกน้ำเย็นค่ะ เดี๋ยวเฮามาผัดกันค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องตั้งกระทะ ใส่น้ำมันแล้วก็ผัดกระเทียมซะก่อนค่ะ เฮาก็จั่งสิเอาพริกแกงลงไปผัดค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมูสับค่ะ กับลูกชิ้นค่ะ ผัดพริกแกงหอมแล้ว เฮาก็สิเอาลูกชิ้นกับหมูสับลงไปผัดให้สุกก่อนค่ะพี่น้อง เฮาก็จั่งสิมาใส่ถั่วค่ะ เครื่องปรุงยายจิ๋มขึ้นหน้าจอไว้ให้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ว่ายายจิ๋มใส่หยังไปแน่ หลังจากที่ปรุงแล้วเฮาก็มาใส่กะทิทีหลังค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้ากับใบบักกูดค่ะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องคะ ผัดพริกขิงถั่วยายจิ๋มพุ้นนะ น้ำแดงจึ่งขึ่ง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มมาแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ยายจิ๋มผัดพริกขิงถั่วเนาะพี่น้องเนาะ คันภาษากลางเพิ่นก็เอิ้นว่าผัดพริกขิงถั่วเนาะ ใส่ลูกชิ้น ใส่หมูสับค่ะพี่น้องคะ พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง น้ำแดงองตง พุ้นน่ะพี่น้อง น้ำแดงองตงพี่น้องคะ มา กับข้าวเจ้า เนี่ย มาแซ่บๆ นำยายจิ๋มค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ